สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการ A.B.M TV กันแล้วครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมมังกรเช่นเคยกับเกมโทริโกะผจญภัยสภาค2นั่นเองตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 6 กันแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเริ่มภารกิจที่ 10 ต่อเลยนะครับ นะครับนะครับ ภารกิจนี้ทำให้ทำอะไรอีกวะเนี่ยไม่รู้ นะ ก็
เครื่องบิน4
โทริโกะให้เห็นมันเลยเวล6จากภาคแล้วเวล4นะก็ลงทุนเอาของทั้งหมดมานั่งกินอะ
นะคะบรรทุกผู้โดยสาร
นะ
144 คนและลูกเรือ 6 คน ออกจากเมืองบาร์เซโลนาของสเปนไปยังเมืองดุสเซลดอร์ฟของเยอรมนีและตกหลังเดินทางได้เพียงครึ่งทางโดยพบชิ้นส่วนซากเครื่องบินกระจายเกลื่อนใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเขตบาร์เซโลเนตที่ระดับความสูงราว 2,000 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลค่ะเจ้าหน้าที่เข้าถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็เปิดเผยว่าไม่มีผู้รอดชีวิตและชิ้นส่วนเครื่องบินกระจัดกระจายเป็นระยะทางหลายร้อยเมตรส่วนชิ้นส่วนขนาดใหญ่ที่สุดมีพบนะคะมีขนาดเท่ากับรถยนต์แล้วก็มีบางส่วนถูกเผาไหม้ เครื่องบินดิ่งตัวลงจากความสูง 38,000 ฟุตค่ะเป็นเวลานานกว่า 8 นาทีก่อนจะตกสู่พื้นนะคะและนักบินส่งสัญญาณแจ้งเหตุร้ายหรือ Mayday อย่างที่มีข่าวก่อนหน้านี้โดยกองทัพการบินเป็นฝ่ายตัดสินใจประกาศว่าเครื่องบินประสบเหตุร้ายเนื่องจากติดต่อนักบินไม่ได้
ที่จริงมัน knocking หมีได้แหละแต่ว่ามันต้องรอให้หมีมันโจมตี และมีเวลาแค่ นิดเดียว ให้เจ็บอะไรก็ได้
นายโทมัสเนเวอร์มานผู้บริหารของเยอรมันวิงแถลงข่าวว่าเครื่องบินขาดการติดต่อขณะที่อยู่ที่ระดับความสูง
ใบเนี่ย ไม่ใช่
4,000 ฟุตเมื่อเวลา 4:53 น.ตามเวลาท้องถิ่นและเครื่องบินตกในเวลาต่อมาซึ่งเครื่องบินลำนี้ค่ะมีอายุใช้งาน 24 ปี แล้วก็เพิ่งผ่านการตรวจสภาพตามปกติโดยช่างของลุฟทันซ่าเมื่อ 23 มีนาคมแต่ก่อนหน้านี้ค่ะมีรายงานว่าเครื่องบินลำนี้ต้องจอดซ่อมในช่วงเพียง 24 ชั่วโมงก่อนจะบินขึ้นจากสนามบินบาร์เซโลนาของสเปนเนื่องจากมีปัญหาด้านเทคนิครวมทั้ง landing gear ซึ่งเป็นอุปกรณ์ช่วยลดแรงกระแทกตอนลงจอดทำให้เยอรมันวิงต้องออกมาชี้แจง ขณะที่เจ้าหน้าที่เตือนนะคะว่าอาจต้องใช้เวลาหลายวันในการกู้ศพเนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยและมีรายงานว่ามีนักร้องโอเปร่าชื่อดังของเยอรมนี2 คนและนักเรียนชาวเยอรมันนะคะกว่า 16 คนกับครู2 คนจากโรงเรียนมัธยม
โดบให้หมดโดบโดบโดบ
กับเข้าร่วมโครงการศึกษาแลกเปลี่ยนที่สเปนรวมอยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิต
นะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เป็นครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของเยอรมันวิงค่ะ
ต้องโดบเท่านั้น
และเป็นอุบัติเหตุอุบัติภัยนะคะทางอากาศที่มีผู้เสียชีวิตมาก
โดบเข้าไปโดบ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 แล้วเพิ่มเลือดต้องโดบ
จากปี
โดบเข้าไปโดบแล้วก็โดบโดบโดบ
2517 ที่สายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์ตกทำให้มีผู้เสียชีวิต 346 คนค่ะ
พูด พ่อแม่มันเคยสั่งเคยสอนนะว่าอย่าพูดตอนข้าวเต็มปากนะฮะ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่ประชาชนในสิงคโปร์นะคะได้รับโอกาสเข้าไปร่วมไว้อาลัยนักบินของสิงคโปร์นะคะลีกวนยู
โอเคเช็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 ค เช็ค เวลอัพเป็นเวล7ไอ้ แช่แค่ ในสี่กรัมก็กินอีกสิฮะ แหมจะให้เสียดายของไม่ได้เลยนะฮะจริงๆนะครับ มีอะไรต้องกินให้หมดนะครับ จำได้เวลน้อยกว่าจริงๆอ่ะเก็บของไปทำไอ้รุ่นดีกว่า อุ้มแม่ นะเราไปกันดีกว่าเลือดก็จะเต็มแล้วไปล่าดีกว่าไปหลันออกล่า นะ พี่ทำสิ่งน่ากลัวมากเลยออกล่าน่ากลัวเหรอไม่น่ากลัวเลยนะจริงๆ อย่าบอกให้มันเก็บไอ้หญ้า หางอะไรเนี่ย นั่นแหละพี่ก็จะอัพเวลแค่นี้แหละ พี่จะไม่อัพต่อแล้วจริงๆอัพไม่ใช่นะฮะไม่ใช่ต้นนี้ต้นไหนวะ
ความคืบหน้าจากเครื่องบินโดยสารการบินของเยอรมนีนะคะนั่นก็คือเจอร์แมนวิง EU 9525ตกที่อาร์เมื่อวานนี้ ล่าสุดนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่มีรายงานของผู้ที่รอดชีวิตแต่ว่าเป้าหมายหลักของทีมค้นหาขณะนี้ก็คือการค้นหาร่างและตามรายงานล่าสุดก็คือการค้นพบปลอกนะคะซึ่งในวันนี้เราจะมาคุยรายละเอียดตรงนี้นะคะว่า
กินให้หมด ไม่กินดีกว่า เพราะ ซีบ้าเวล 6มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ
ต้องกรองข้อมูลจากสอง แต่ว่าก็มีข้อมูลที่น่าสนใจ
นี่ก็เกินเยอะละ โอเคที่เหลือให้ซีบ้าแล้วกัน
ที่พอจะ ของเครื่องบินในช่วงที่ก่อนจะเกิดขึ้นได้นะคะโดยล่าสุดก็คือในเรื่องของการระดมเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะซึ่งก็ทำกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้มีตำรวจ300นายแล้วก็หน่วยซิลพยายามเข้าไปยังจุดที่เครื่องบินตกนั่นก็คือที่ใกล้กับหมู่บ้านโคลองเรโวบนเทือกเขาแอลป์ซึ่งมีระดับความสูงประมาณ 2,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลการกู้ภัยนั้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ยุติลงในช่วงค่ำแล้วก็จะเริ่มใหม่อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าค่ะรัฐมนตรีมหาดไทยของฝรั่งเศสเมื่อวานก็เดินทางไปที่เมืองวีด้วยนะคะและเปิดเผยว่าสามารถที่จะกู้ปลอก
ตีไม่เข้าเข้าไหมพี่
ของบินได้แล้วเหลือเพียงอีกปลอกเดียวก็คือการบันทึกข้อมูลการบินเท่านั้นค่ะ การเก็บกู้และการตรวจสอบอาจทำได้ยากลำบากแล้วก็ช้าเพราะว่าพื้นที่เครื่องบินตก
ไม่เข้ากันไว้อย่างเงี้ย แต่ตีไม่เข้าหรอก
อยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลแล้วก็ไม่มีการหาการเข้าถึงได้นักธรณีพยากรณ์อากาศคาดว่าพื้นที่ดังกล่าวอาจเป็นหิมะตกด้วยค่ะ
คงอ่ะ
ทางด้านผู้บริหารสายการบินลุฟทันซ่า
ลดหน่อยหน่อย ลดอีกนิด
เมื่อวานนี้ค่ะว่า เครื่องบินทั้งหมดอยู่ในสภาพที่เสียหายยอดยับและนี่ถือเป็นอุบัติเหตุครั้งแรกในประวัติศาสตร์การบินของสายการบินลุฟทันซ่า
ลดอีกนิด ลดอีกนิด
ที่ดำเนินงานมาถึง 60 ปี
เดี๋ยวจะน็อกกิ้งลิงให้ดูไม่ใช่อะไร
โดยสำนักงานการบินฝรั่งเศสรายงานครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วก็จะพยายามหาสาเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ให้ละเอียดที่สุดค่ะ
ลิงนี้ไม่น่ากลัวหรอก
ขณะที่รัฐบาลสหรัฐก็ออกมาระบุนะคะว่าเหตุดังกล่าวนั้นอาจจะเกิดจากการก่อการร้ายขณะที่ลุฟทันซ่
หมั่นไส้ล้องาน ว่าจะน็อกกิ้งได้ไม่ได้ก็ฆ่าทิ้งสิ รออะไรง่ายๆเหรอ ไม่ได้ก็ฆ่าทิ้งซะ ซองเกเก่งใช่เหรอ นักล่าหาในตำนานนี่ว่าซองเกเก่งให้มันทำไป ใครเคยดูการ์ตูนต้องรู้ซองเกคือเป็นไง โมอย่างเดียวแต่น่ากลัวที่สุด อันดับ80นะ ความยากอันดับ80เลยซองเก ใครเคยดูบ้างตอนแอปเปิลตกกระจายตอนที่อะไรวะ ไม่รู้อันนั้นใช้ได้อยู่ซองเกเก่งโคตร อยู่เฉยดิ น่ารำคาญ นี่ไง แหมบินรอบนั่นแหละ อ่ะโหพี่ ไปดีกว่าเก็บแล้วก็ โอเคเดี๋ยวก็จะเล่นให้ดู2ภารกิจเนาะ วันนี้นะเพราะยังมีเวลาเหลืออีกหน่อย ก็ส่งภารกิจกัน สำหรับ part นี้ เมื่อกี้ภารกิจที่10เนี่ย pattern เดี๋ยวนี้คนเรานี่ได้ยินคำว่า pattern บ่อยนะ โอเคนะฮะสำหรับคนเด็กที่มาดูนะฮะก็อย่าดูจนลืมกินข้าวหรือทำการบ้านกันนะฮะ มันไม่ดี นะดูได้แต่แบบยังไงอะอยากกินข้าวไปด้วยดูไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะ ไปดีกว่าช่างแม่ง พี่สู้ไหวนะสิ เอาพี่สู้ไม่ไหวนะ โอ้ยแหลกหน่อยๆมาเลยมาเลยไอหมีโคล่า สองดอกแหมยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
มี150ที่นั่งประเภท2เครื่องยนต์
นกกากา ไม่กินหรอกนก กาเกิน บางทีมีขี้กากติดมาด้วย อะไรประมาณนั้นเกี่ยวปะวะไม่เกี่ยว
มีไฟล์บินทั่วโลกประมาณ 3,606 ลำนะคะอีก 3,700 ลำกำลังรอการก่อสร้างค่ะ ซึ่ง
โอเคนะฮะ save ไปก่อนกันหลุดกันหลุด
มีสถิติความปลอดภัยการบินที่ดีที่สุดของสายการบินอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นเพียง
11ต่อยาวๆ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ได้แปลว่าเครื่องรุ่นดังกล่าวจะไม่มีจุดบกพร่อง
ให้ทำอะไรไม่รู้มาเอาใครมาเอา Battle Wolf เทอรี่
1988 ค่ะ อุบัติเหตุครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นรุ่นนี้ก็คือ
พันชีไปหนึ่งดอก
ชวา 106 คนเสียชีวิตและ
หมูหมู หมูหมูแต่เมื่อกี้ปางตาย หมูเด็กบางคนถามพี่มันหมูจริงเหรอเห็นพี่บอกหมูหมูแต่ก็เห็นพี่ปางตายที นั่นน่ะสิ ยังสงสัยเลยเนี่ยมันง่ายหรือมันยากวะเกมนี้ ถามเกมนี้มีปั๊มลำดับความยากไม่มีมีลำดับเดียวนะ
ตรวจเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
บอกเลยพี่จะไม่ไหวสู้กับ GT Robo เด็ดขาด โคตรจะเก่งถ้ามาตอนนี้ตายห่าอย่างเดียวซีบ้าก็สู้ไม่ได้ไปซีบ้าแล้วเถอะ อะโชเชโชเช
แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็เช่นเดียวกันนะคะว่าจะไม่มีผลต่อความปลอดภัยในการทำการบิน
ถ้าจำไม่ผิดให้เป็นไหนวะ
อีกครั้งนะคะสำหรับครั้งนี้อย่างน้อยก็2 ลำแล้วนะคะแต่ว่าเหตุของการน่าจะหาได้อีกไม่นานค่ะ
เก็บก่อน โอเค ไปเลยดีกว่า โดดลงน้ำ
แล้วก็ไปต่อที่เอเชีย
จ๋อม
นะคะไปดูวิธีการแก้ปัญหาน้ำท่วมของนครโฮจิมินห์ค่ะว่าเขาทำได้อย่างไรแต่ต้องใช้งบประมาณมหาศาลนะคะติดตามจากคุณชีพสุทธิยมค่ะ
นะเท้ามันเกมนี้ว่ายยากมากเลย คือว่า ต้อง knocking มันยากเพราะว่าต้อง knocking แถมต้องกดนี่ มีเสียงช็อตด้วยเห็นไหม แหม่เสียงนี่เหมือนจริงๆหมดบอโอช หมดบอแล้วโอช เอาพลอย ผมรู้สึกเก็บหมดเลยเหรอ ตีมัน เก็บซะจะได้ไป น้ำนองดังสองตาลิ่ง เหมือนใจผู้หญิงหายใจไหลมาไหลไป ขึ้นไหลลง คนรวยเหมือนเทวดาคนจนวิ่งป่าวิ่งดงจะรักจะหลงเขาก็ไม่ได้ ลองเพลงอะไรดีแล้วเนี่ย จะเกิดมาเป็นโลกคนอย่างเรา ให้เขาจะเชื่อ เงียบดีน่ารำคาญจิ๊บจิ๊บสองจิ๊บอยู่นั่นแหละ ขอบคุณเทอรี่ หมาใครวะโคตรเก่ง ไปดีกว่า ฆ่า ใครรู้กฎโทริโกะมั่งฆ่าแล้วรู้ไหมคืออะไรฆ่าแล้วต้องกินถ้าไม่กินก็ไม่ฆ่า เป็นกฎเหล็กเลยนะ โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่วันนี้ให้การรับชมนะครับผมถ้าที่เข้าผิดพลาดการใดขออภัยกันด้วยนะครับ โอเคก็สวัสดีครับ ลืมไปชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ชอบมากๆกด Subscribe นะครับสวัสดีครับ